รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS ใหม่ Isuzu Mu X Perspective ในวันนี้เปิดจะพามามองชีวิตในมุมลึกของคุณศรีกรุง อรุณสวัสดี เจ้าของธุรกิจตัวแทนประกันภัยผู้มีรายได้กว่า 1,500 ล้านบาทต่อปี กว่าจะมาถึงทุกวันนี้เขาต้องผ่านบทพิสูจน์มาอย่างยากลำบาก เป็นโปลิโอตั้งแต่ 2 ขวบ โตมาในสลัมดงฝิ่น พ่อติดเหล้า แม่เป็นวัณโรค ชีวิตยากลำบาก ต้องกินของเหลือจากข้างบ้าน ถึงตอนนี้เวลาได้พิสูจน์ตัวของเขาแล้วครับ แต่เขาทำได้อย่างไร เรามามองชีวิตให้ลึกลงไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห บริษัทคุณศรีกรุงใหญ่มาก
อันนี้ตัวเธอสำนักงานใหญ่
แต่ผมแอบเห็นมีเหมือนมีเต็นท์รถด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่อันนี้ลงรถที่เราจอดรถอยู่
รถของคุณศรีกรุงโอ้โหรถเยอะมาก แล้วขับเองป่ะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขับมา2 ปีละ
แสดงว่าต้องใช้ขาได้สิครับ
ขาข้างซ้ายยังมีแรงอยู่พอเหยียบคลัตช์ได้
เหยียบคลัตช์ได้
แต่ส่วนขาขวาเอาไว้เหยียบคันเร่งกับเบรก
แล้วทำยังไงครับ
ก็ใช้มือยกไงเวลาเบรกกับคันเร่งยกขา
สมมติ เบะโอ้ โอ้แล้วอีกมือนึงจับพวงมาลัย
ครับครับพวงอะไรจับแค่นิดเดียวนอกจากเวลาเสาก็อาจจะกับคันเร่งปล่อยแล้วก็เสาได้
โอ้เจ๋งมากสุดยอดมากนะครับนี่แหละครับคือคุณศรีกรุงที่พูดถึงนะครับมีแฟนรายการ เล่ามาให้ฟังผ่านทาง Facebook บอกว่า
อ๋อครับ
อยากให้เรามา ดู perspective ของคุณศรีกรุงหน่อยจากคนที่มีชีวิตในช่วงชีวิตวัยเด็ก
ครับครับ
เป็นโปลิโอ
ครับครับ
แต่สามารถสร้างบริษัทได้ใหญ่ขนาดนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทราบกันครับว่าเรื่องราวชีวิตเป็นยังไง
ได้ครับได้ยินดี
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในไหมครับ
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
คุณศรีกรุงทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ผมเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยโดยเฉพาะประกันรถยนต์เป็นหลัก
ครับ
นะ 95% เป็นประกันรถยนต์เลยครับ
ครับ
หน้าที่ผมเป็นตัวกลางระหว่างบริษัทประกันภัยกับลูกค้าผม
ครับ
โดยที่ผมเป็นคนสร้างสมาชิกขึ้นมามีลูกค้า 400,000 กว่าราย
400,000 กว่าราย
400,000 กว่ารายครับที่เป็นลูกค้าเราครับ
และเช่นเคยเนื่องจากว่ายังเช้าอยู่
ครับ
ก็เลยยังไม่มีคนมาทำงานที่ออฟฟิศนะครับ
พนักงานกว่าจะมาทำงาน 8:30
นี่เพิ่งจะ 7 โมงเช้า เพราะฉะนั้นที่เราเจอคุณศรีกรุงได้ก่อนก็เนื่องจากว่าคุณศรีกรุงพักที่นี่
ถูกต้องครับผมพักชั้น 4ครับ
พักชั้น 4เพราะฉะนั้นเราขออนุญาต ไปเยี่ยมบ้านคุณศรีกรุงก่อน
ยินดีครับ ยินดียินดียินดี
นี่คือที่บ้าน
ครับนี่คือส่วนหนึ่งของครัว
ครับ
นี่ห้องนอนผมและห้องนอนลูกชาย
อย่างบ้านของคุณศรีกรุงนี่ต้องดีไซน์เพื่อที่จะให้คุณศรีกรุง
ผมเองบอกโจทย์เขาบอกว่าทุกพื้นที่ต้องรถเข็นไปได้
หมายถึงทุกซอกเลย
ถูกต้องครับไปไหนก็ได้ครับตรงนี้เข้าได้หมด
ตรง รอบโต๊ะอาหารได้หมด
ได้หมด ห้องนอนอยู่ไหนก็ได้อยู่ในนี้
ห้องนอนนะครับ ถ้าไม่มีสองเตียงคุณศรีกรุงนอนข้างบนข้างล่าง
บางทีหลานผมมานอนบ้างด้วย
อ๋อคุณศรีกรุงนอนข้างบน
กำลังวนครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นที่อบเสาหน้าเล็กๆของผมผมสามารถที่จะตัวเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้
อาบน้ำก็ไปได้
นี่แหละก็อาบน้ำได้นี่อาบน้ำแปรงฟันก็อยู่นี่หมด
อ๋อ แล้วก็นั่งอาบน้ำเอา
ก็ลงไปเนี่ยก็จอดนี่ก็ลงไปแล้วก็ขึ้นมานั่นเอง
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ก็เหมือนห้องน้ำธรรมดาทั่วไปอ่ะ
อาณาจักรเพียงแต่ว่าเป็นที่คอยจับต้องได้เองให้มัน
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงแล้วจะอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการเนี่ย
ใช่ใช่
แค่เพิ่มนิดๆหน่อยๆ
ใช่เราจะวางมุมไหนที่เราจะเดินที่เราจะพยุงตัวเราเองขึ้นมาให้ได้ แล้วที่ไม่มีโต๊ะตรงนี้มาตั้งก็เลยเข้าง่ายหน่อย ตอนนี้ก็มี
อ๋อแต่ต่อให้มาตั้งคุณศรีกรุงบอกผมว่าคุณศรีกรุงต้องเข้าได้
วางของอยู่ ต้องเข้าได้ครับต้องเข้าได้ครับ
<laughs> ถ้าสมมุติว่าเขาเหยียบมาอีกนิดนึงเนี่ยแล้วคุณศรีกรุงเข้าไม่ได้เนี่ย คุณศรีกรุง
อ๋อก็ต้องโวยกันหน่อยหนึ่ง
มีโวยใช่ไหมมีโกรธใช่ไหม
ผมว่าถึงกันก่อนหรอกเรียกเขาย้ายหน่อย
<laughs>
นี่คือมนุษย์ล้อ
เรียกว่ามนุษย์ล้อเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็ใช้กันล้อมอยู่กับล้อมาตลอดอ่ะ
<laughs> เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่
<laughs>
เดี๋ยวชวนคุณเปอร์ทานข้าวด้วยกันเลยนะคะ
อ๋อโอเคครับด้วยความยินดีเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับ ให้คุณศรีกรุงเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าพิการมาตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าหรือว่า
ผมเกิดมาเป็นเด็กปกติเลย
ครับ
วิ่งเล่นได้ปกติจนอายุ2 ขวบ ก็จู่ๆก็มือเท้า ไม่มีแรงรีบไป
ครับ
ค่อยๆรีบไป เดินไม่ได้อายุ2
สมัยนั้นไม่มีวัคซีน
ขวบ ไม่มีผมเป็นโรคตั้ง2 มือ2 ขาแต่โชคดีที่ไม่รู้รักษายังไงจนกระทั่งหรือขาข้างขวา
และขาข้างซ้ายปกติอะครับ
ขาซ้าย ยังพอใช้ได้แต่ไม่ 100% ตอนเด็กยังจำได้เลยว่าแม้แต่อาหารการกินยังมีปัญหาเลยต้องข้างบ้านกินเหลือเรามาให้
ตอนเด็กๆเนี่ย จริงๆตอนนั้นมีความฝันอยากทำอาชีพอะไรอะไรเหมือนคนอื่นๆไหมครับ
ผมเองเนี่ยตอนเด็กเรายังนึกไม่ออกแต่ว่า พ่อเนี่ยปลูกฝังให้เราว่าเราต้องเป็นช่างขายทอง
ครับ
เหตุผลก็คือเราเดินไม่ได้ไงช่างขายทองมันจะต้อง นั่งอยู่บนเคาน์เตอร์
ครับ
นะ
เกิดแถวเยาวราชเหรอครับ
ใช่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 พ่อผมเนี่ยดีดลูกคิดพ่อผมมาจากเมืองจีนก็ดีดลูกคิด
อ่า ขายทองขายทองอยู่แถวเยาวราช
พ่อผมทำทองพ่อให้ผมเนี่ย เรียนท่องสูตรคูณแล้วก็ดีดลูกคิดตั้งแต่อายุ4 ขวบ สมัยก่อนเนี่ยเด็กที่จะเข้าโรงเรียนที่ต้องเกณฑ์อายุ7 ขวบต้องเข้าโรงเรียนแล้ว
ใช่ครับยุคนี้ก็เหมือนกัน
ตอนนั้นเนี่ยผมเอง
ต้องเข้าปหนึ่ง
ผม7 ขวบเนี่ยผมไม่มีเงินเรียนหนังสือหรอกโรงเรียนเทศบาลต่างๆใช่ไหมก็จะออกมาสำรวจดูได้ว่าเด็กในพื้นที่เนี่ยคนไหนอายุ7 ขวบแล้วไม่เรียนก็จะไปเล่นงานพ่อแม่ อันนี้แม่ผมนะเห็นเขาใส่เสื้ออย่างนี้ก็จะรู้ว่าเป็นภารโรงเป็นหน่วยงานของรัฐก็จะเอาผมไปหลบในห้องน้ำ
อ๋อ ครับ
นะหลบอยู่3 ปีจนอายุ10 ขวบถึงจะถูกเขาจับได้ เพราะฉะนั้นผมเรียนป.1 เนี่ยนะ บวกเลขลบเลขเนี่ยเป็นเรื่องหมูของผมแต่ทั้งคูณหารละผมทำบัญญัติยังตั้งแต่ป.1
อ๋อ ตอนเข้าเรียนนี่เราเข้าเรียน10 ขวบอายุมากกว่าเพื่อนด้วย
ใช่
แล้วเราก็ไม่ปกติด้วย
ใช่
เพื่อนแกล้งไหมครับ
มันเหมือนกับสัญชาตญาณบอกเราว่าถ้าเรายิ่งหนีเรายิ่งจะถูกเขาลุก ไอ้คำว่าขาเป๋ไปโยเสเราถูกล้อมาตั้งแต่เด็กขาเป๋ไปโยเส
ขาเป๋อะไรนะครับ
แล้วก็มีรุ่นพี่สมัยก่อนก็ชอบเจอก็ตบหัวเล่นตบหัวเล่น
เออ
นะตบหัวเล่นมีวันหนึ่งเขาเผลอเราขวดตีกระบาลเขาแตก
<laughs>
หลังจากนั้นเนี่ยพอเจอเขาปุ๊บเนี่ยเราก็จะหืบใส่กันละเราจะขวดตีกระบาลกันละเขากับหนีนะ นั่นคือสิ่งที่จิตวิทยาทางบอกว่าเราต้องสู้ เราถึงปกป้องน้องเรา
อันนี้เรียนรู้ด้วยตัวเราเอง
เรียนตัวเดียวเอง
อ่าอ่า
เราถึงปกป้องน้องเราได้6 คนน้องผมในซอยไม่มีใครกล้าแกล้งใครถูกผมจับ รับรองว่าดิ้นไม่หลุดแน่
เพราะว่าแขนเราแข็งแรง
เพราะผมถูกปลูกฝังด้วยแขน
เห็นคุณเคงเดินไปเดินมาก็เลยอยากจะเชิญมาคุยด้วยเพราะเกิดคำถามตลอดว่าไปหลงรัก
<laughs>
ตกหลุมรักของคุณศรีกรุงได้ยังไง
ก็อาจจะเป็นเพราะความดีความขยันของเขาอะค่ะ
ครับเจอกันตอนอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะเจอเขาตอนอายุ22ประมาณนั้นออกมา
กว่า
แล้วไปจีบยังไงครับ
ก็เรียนหนังสือภาษาอังกฤษด้วยกันแต่ว่าทีแรกก็ให้เพื่อนจีบก่อน
อ๋อเพื่อนอยากจีบ
คือเราเองตอนนั้นก็ไม่กล้าจีบเขาเพราะเรื่องรูปร่างเราไม่ดีใช่ไหม
ครับ อ่า
เห็นเพื่อนจีบแล้วต้อง ทำท่าจะเหลวๆแล้วก็เหมือนแล้วก็เป็นฉี่บ้างแต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยนะ
อ่า
เพราะอาจจะเขาอาจจะส่งสงสารเราก็ได้
อ่า
แล้วก็จีบว่า 6-7 ปีนะ
อ่าทำยังไงวิธีการจีบของคุณศรีกรุง
ก็ไม่มีอะไรก็ปกติก็คอยดูแลเขาเขาจะไปไหนจะไปซื้อของซึ่งผมขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ผมขับรถยนต์ก็ได้อันนี้ผมก็พาเขาไปตลาดไปไหนผมก็พา
แล้วตอนนั้นคุณศรีกรุงทำอะไรทำอาชีพอะไร
ผมเป็นช่างกุญแจ
กุญแจ
เอาเป็นช่างกุญแจ
ช่างกุญแจ
แล้วเป็นยังไงตอนเขามา take care ดูแล
เขาก็เก่งนะเขาก็ทำอะไรได้เหมือนคนปกติทุกอย่าง
อืม
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเรานั่งซ้อนท้ายเขาตลกไหมเขาใช้มือสตาร์ทสมมติว่าไปติดไฟแดงปั๊บเราต้องรีบเอาขาลงเหมือนเป็นขาตั้งเลยอะ
ช่วยยันช่วยช่วยยันช่วยยัน
ตลกดี
เขาขับแต่ว่าคุณเคประคอง
ใช่เราเป็นคนซ้อน
ไม่แต่สมัยก่อนผมเชื่อว่ายังต้องไม่มีรถเข็นอะ
ไม่มีสมัยก่อนผมไม่จำเป็นต้องนั่งแล้วผมก็ไม่อยากจะนั่ง
ก่อน เมื่อก่อนพุงไม่ใหญ่อย่างนี้
ผมไม่อยากจะนั่ง
ตอนหนุ่มๆยังไว้ผมฮิปปี้ฮิปปี้ผอมๆ
ผมเองตอนนั้นน้ำหนักแค่40 กิโลเองเดี๋ยวนี้มัน80 กว่าแล้ว
คุณศรีกรุงสมัยก่อนหล่อไหมครับ
เดี๋ยวขี้ยานะ
<laughs> หลังขี้ยา
แล้วสุดท้ายไปแพ้ใจ
ครับเลย
คุณศรีกรุงได้ไงครับ
ก็แบบเหมือนกับช่วยเหลือกันมาตลอดไง5-6 ปีอย่างเงี้ยแรกๆอะเราจะเริ่มจากสงสารก่อน
อ้าวปี โอ้นี่ลูกชายมาแล้ว
ใช่
สวัสดีครับ พี่บอยจะรีบไปไหนบ้างครับนั่งอยากฟังด้วยไหมครับฟังมานั่งฟังด้วยกันเลยครับเชิญเชิญ
เขาอยู่ช่วยงานผมละ
เมื่อกี้กำลังคุยกับคุณพ่อคุณแม่เรื่องว่าหลงรักกันได้ยังไงแล้วสุดท้ายเริ่มมีใจให้กับ คุณศรีกรุงได้ยังไงครับ
ก็พอ5-6 ปีแล้วก็ ดูว่าเขาก็เป็นคนดีเห็นคนมือขาดีๆแต่ว่าจิตใจเขาไม่ได้ดีตาม
อ่า อืม
เราก็เลยเลือกเขา
ญาติเล่าให้ฟังคือญาติป้าบอกว่างานแต่งงานอะโหดคืองานแต่งงานอะคือบ้านฝ่ายม้าเขาก็ไม่ยอมรับป้าไง
คุณย่า อืม
คือญาติฝ่ายม้าเขาแต่งงานแต่งชุดดำทั้งบ้านเลย
อืม
คือมันก็เหมือนญาติสองฝั่งก็จะตีกัน
เออ
พอจะตีกันนะแล้วคือป้าเขาก็พูดบอกว่า คือให้หยุดอย่าตีกันเขาบอกว่าเขาจะดูแลม้าให้ดีที่สุด
อืม
คือวันนี้เขาไม่มีอะไรแต่ถ้าวันนี้มีอะไร ทุกทรัพย์สินทุกอย่างที่อยู่ในบ้านน่ะจะเป็นชื่อม้าทั้งหมด
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
แล้วก็อากงอาม่าเขาจะดูแลให้หมด
อืม
ซึ่งวันเนี้ยอากงอาม่าทุกอย่างเนี่ยป้าก็เป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
อืม
จริงๆ
อืม ป้าดูแล
ป้าดูแลหมด
แบบที่พูดไว้จริงๆ
ไม่ ก็ยังมีน้องๆเขาช่วยอยู่นี่
ตามที่พูดไว้
ผมนั่งฟังตามนะ ในระหว่างตอนที่คุณศรีกรุงกำลัง จีบคุณแม่เคงเนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณศรีกรุงต้องมั่นใจว่าตัวเองต้องมีอะไรบางอย่างที่คนปกติไม่มี
ผมจะบอกอยู่ตลอดเวลาผมก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่า คนขาดี เขามีโอกาสมากกว่าเรา
อืม
เพราะคนขาดีทำงาน8ชั่วโมงผมต้องทำงาน16ชั่วโมง
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยนะเขาสงสารเราเป็นเรื่องที่ไม่แปลกแต่อย่าคอยตาม
หมายถึงว่าเราไม่คอยตามเขาที่เขาสงสารเรา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออ
การที่เขาสงสารเราเราต้องขอบคุณเขาแหละ บางครั้งเราไปใน
เออ
บางทีเราเดินกระเพกกระเพกเนี่ยมีคนให้เงินเราอ่ะเรายกมือไหว้เขาบอกผมขอบคุณ ผมไม่เอา แล้วอาจจะเป็นแบบยิงแบบผิดๆก็ได้
แล้วใช่ตรงนี้ป่ะครับที่เขาเอาชนะใจได้
ค่ะ
เขาเป็นคนขยัน เออ
ขยันแล้วก็เป็นคนสปอร์ตสมมติว่าเขาจะเลี้ยงเพื่อนเนี่ยนะเขาซื้อตั๋วหนังที18ใบเลยเลี้ยง ซื้อทั้งแถวเลย
เออนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็20กว่าเอง 20
ที่ไปเรียนภาษาจีนนะ
ต้นๆนั่นแหละ40 ปีแล้วแหละ
อันนี้ถามจริงๆตอนเด็กๆโตมาเนี่ยครับโดนเพื่อนล้อไหม
เราว่า
เนี่ยคุณพ่อล้อคุณพ่อเนี่ย
ก็มีบางทีพ่อโดนเพื่อนล้อเอ้ยพ่อใส่ล้อขอบ19
เออ
อะไรเงี้ย
คืออะไรขอบ19
ก็ล้อแม็กไง
ตอนไหน
ล้อแม็กขอบ 19อะไรเงี้ย
อ๋อ เออเออ
อ๋อรถเข็นอ่ะ
ก็มีแต่เราก็เฉยๆ
เออไม่โกรธ
ก็ไม่โกรธก็เหมือนเพื่อนแซวอะไรเงี้ยเราก็
อืมอืมอืม แสดงว่าไม่เคยมองว่าอันเนี้ยเป็นปมด้อยของเรา
ไม่เคยมอง
อืม
ก็ภูมิใจซะด้วยซ้ำเพราะพ่อเราเก่งพ่อเราเก่ง
อืม
ก็คือโชคดีอย่างคือลูก3คนเนี่ยเขาไม่เคยคิดว่าโอ้โหพ่อนะพิการไปไหนอายเขาอะไรไม่เคยคิด
อืม
แล้วก็ไปไหนก็ดูแลอย่างดี
หากมองแค่รูปลักษณ์ภายนอกของคุณศรีกรุง อาจจะทำให้คุณผู้ชมหลายๆคนคิดว่าคนที่อยู่รอบข้างจะต้องคอยดูแลในเรื่องความเป็นอยู่อยู่ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ คุณศรีกรุงต่างหากที่คอยดูแลทุกๆคนที่อยู่รอบข้าง เรื่องนี้คงจะบอกเราได้นะครับ ว่าเราคงไม่สามารถตัดสินคนอื่นได้ เพียงแค่เรามองเห็นเขาจริงๆครับ